มีประเด็นน่าสนใจเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ยังโดนกันอยู่ไหม
อืม
นี่ยังโดนกันอยู่เลยนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ผมก็จะบอกว่าโอ้โหข่าวสารเนี่ยมันคึกคักจริงๆมิจฉาชีพยังโดนกระหน่ำ
ค่ะ
อาจารย์แอ๊ด คาราบาวเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ค่ะ
น้าแอ๊ดของเรา แต่งเพลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเตือน อย่าหลงกลมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน
คนมักเปรียบ
ใช้ชื่อเพลงว่า
ควายโง่
ควายโอนเงิน
แต่ควายไม่เคยเศร้ามันไม่รู้ภาษาคนเกิดมาเป็นควายมีสองเขาข้างบนเกิดมาเป็นคนให้เขาสวมเขาทำไม ทำไม ทำไม คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังเขาบอกเพราะเขากำลังหลอกให้คุณโอนเงินไปให้หลากหลายวิธีลวงให้คุณเชื่องมงายคุณไม่ใช่ควายจงจำไว้ให้ขึ้นใจ ขึ้นใจ ขึ้นใจถ้าคุณไม่โลภก็คงไม่รู้ว่าเงินอยู่กับตัวยังโอนไปให้เขามองดูตัวเองทำไมถึงหูเบาเงินในกระเป๋ายังเอาไปให้คนอื่น ตื่นกันเถอะทีพี่น้องตื่นกันหรือยังประชาชน ตื่นกันเสียทีพี่น้อง ตื่นกันหรือยังประชาชน คุณเคยเห็นไหม ควายถูกใช้ให้ไปเติมเงินแปลกใจเหลือเกินควายโอนเงินหน้าเหมือนเรา เชื่อเขาเพราะใจเราโลภก็คือจุดจบของคนโง่เขลา อย่าให้ไอ้ควายตัวนั้นเป็นเรา อย่าให้อีควายตัวนั้นเป็นเราหลงโอนเงินก็เทียบเท่า กรรมตดมาโด
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนยุคหนึ่งสมัยหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่ก็คือหลอกลวงกับความโลภ
ค่ะ
ความกลัว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่หลังๆ ไอ้ดูดเงินเนี่ยโอ้โห
มันมาแบบทุกรูปแบบใกล้ตัวมากๆอะค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
7:56 น.ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ